ครับผม ไปกันยาวๆ อากาศครึ้มๆ ครับผม <coughs> ร่มเกล้าตัดใหม่ พระราม 9 ศรีนครินทร์ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย บรรยากาศกำลังดี ไม่ร้อน ไม่มีแดด สบายสบาย <coughs> รถก็ไม่ติด สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เมื่อเธอลืมฉัน ก็ทิ้งกันไป ไปแบบสบายสบาย พัฒนาชนบท 3 คู่ขนานมอเตอร์เวย์ เบี่ยงซ้ายครับผม ไปแล้วยาวๆ ถนนมันสะอาดวิ่งง่าย ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ สบายสบาย ถนนทำเสร็จเมื่อ 3 ปีที่แล้ว อากาศมันดี ครึ้มๆ แสงแดดไม่มี พัฒนาการศรีนครินทร์พระราม 9 ไปครับยาวๆ เพิ่งกลับ ไปแต่เช้าเพิ่งกลับ กำลังกลับบริษัทครับ ออกไปตั้งแต่ 6 โมงเช้า กว่าจะกลับ กว่าจะเสร็จก็ 8 โมงหน่อยๆ ขึ้นสะพานข้ามวงแหวนรอบนอก ครับผม ไปแบบสบายสบาย วงแหวนรอบนอก บ้านจัดสรรแถวนี้สวยจัง น่าอยู่ อากาศร่มรื่น อากาศไม่มีมลพิษเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่แออัด <coughs> มีทุ่งนาป่าไม้ต้นหญ้า เขียวขจี ก็เลยทำให้ไม่แออัด อีก 2 กิโลครับ ถึงถนนศรีนครินทร์ พระราม 9 เสียใจจริงๆ นะจ๊ะ รถติดเหรอ ตาย หนีเสือปะจระเข้ ไปทางไหนก็ติดว่ะ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ไปทางไหนก็ติด ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ตาย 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 รถติด รถติด ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม รถติดครับ ไม่ถึงจุดหมายปลายทางง่ายหรอก ไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากช่องด้วยนะครับ โจ้ยโจ้ย channel ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเปิดทางการมองเห็น ครับ สวัสดีครับ